ก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนนะที่มารับชมคลิปโง่ของผมนะ อยู่กับผมเอง CATnoob วันนี้เราก็จะมาต่อกับ EP ที่แล้วนะ หลังจากที่เราเล่น EP ที่แล้วตายหากันหมดเลยนะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราจะไปกันเลยนะครับ อ๋อ
เอาเดี๋ยวมันก็เข้า
แม่ง เน็ตกูกากไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้โหโอ้โหยโอ้โหย
เอ้ยไอ้กล้องแม่งรวย
โอ้
ใครรวยไปหารแค่นั้นแหละ
ย
ยอม
ซื้อหารแบบ
รุ่นนี้เป็นคนขายถ่านเนี่ยแม่งดำเหมือนกันเลย
ฮะ ดำหมดแหละจังหวะเนี้ย
<laughs>
เออ
เอ้ยไอ้เชี่ยกล้อง เอ้ยมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงวะอันนี้จะไปซื้อห่านโอ้พี่ชาย
ไม่สนใจแวะแวะบ้านหลังข้างหน้าหน่อย
ทำตรงทำตัวเนาะ
แบ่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 ไม่สนใจไม่สนใจแบ่แบ่
มาเนี่ยผม
ยิงให้กูดีเฮ้ยมีปืนเหี้ยเนี่ย
<laughs> เจอกล้องยิงช่วยโชกุนเฮ้ย
ช่วยกูเฮ้ย
คนมีปืนน่ะพี่ชาย
เฮ้ย แม่งเกือบกูเกือบกลายเป็นปุ๋ยอ่ะไอ้หนุ่ม
อ๋อ
โอเคเก็บของแบบ โอเคเอาซอมบี้ไปเติมเชื้อเพลิงนะ
อ๋อ ว้าวว้าวว้าว
ใช่กูรู้วิธีเล่น ไรเฟิลยังไงให้เจ๋งละ
ฮะ ยังไงวะ
ยิงหนึ่งนัดแล้วก็ reload เลยแล้วค่อยยิงมันจะ reload ไม่นาน
อ๋อมันจะ reload เร็วใช่ไหม
อ้าว
เออ
อ๋อ
มันก็จะแบบ
โอเคเก็ตละ
มันก็จะแบบสับยิงพวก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 
เออเดี๋ยวลองไปเล่นดูใครขับอ่ะ โอเคไอโชกุนขับ
รุ่นนี้มีแต่ลูกซองเป่าอย่างเดียวครับโป่งโป่งนัดละตัว
เออนั่นแหละกูหมายถึงไรเฟิลไงกูไม่ได้หมายถึงรีโวลเวอร์นะไอ้ยิงยิง
แต่มึงถือเรเวอร์อยู่ไง
เออเดี๋ยวค่อยว่ากันไง พ่อมึง
อ่าโอเคมึงพูดถึงอนาคตโอเคกูเข้าใจละ
ใช่ถ้าจะไม่ผิดมันอัปเดตมาใหม่
เออ เฮ้ยเดี๋ยวโชกุนแวะก่อนแวะก่อนมึงเห็นฟาร์มตรงนู้นไหมโชกุนโชกุนแวะก่อนแวะก่อนหยุดหยุดหยุดฟาร์มตรงนู้นอ่ะ
มันจะ มีฟาร์มด้วยเหรอกูปรับ
อะไรอ่ะ
ข้างหลัง
เออเออใช่
อ๋อ
ข้างหลังนายมึงเห็นไหมน่ะ
กูปรับ frame rate กากด้วยว่ะไอ้เหี้ยกูเลยว่าทำไมกูไม่เห็นอะไรเหมือนเพื่อนเลย
อ๋อโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว กูปรับมันนะกูยังมองไม่เห็นกูปรับสุดแล้วนะ
เออกูไม่ปรับสูตรอ่ะ
พ่อมึง
เอ้ยเดี๋ยวกูล่วงหน้าไปบ้านข้างหน้ารอพวกมึงนะ
ไอ้พวกสาย
อ่าได้ได้
เดียวคนเดียว
มึงเคยมาวันนี้มาก่อนไหมก่อน
เฮ้ย
มีอันม้าด้วย มีอันม้าสองอัน
อุ้ย เชี่ย
กีตาร์แดม
ปืนเหรอ
เจมส์กูบอกเลยว่ากูเจอของโคตรดีเลยเจมส์ กูเจอปืนกลว่ะไอ้เหี้ยกูเจอป้อมปืน
ฮะ
นี่มันเด็กเฝ้ารถชัด
เฮ้ย พวกมึงควรคิดยังไงวะแบบสมมตินะมีคนส่งข้อความมาว่าพอดีเพื่อนเขาจะซื้อไปขายต่อส่งรูปกับราคาไปในบ้านเขียว เพื่อนเขาแล้วก็ส่งชื่อยอง012มาแล้วก็ไอดีนี้นะคะมึงว่าเขาจะสื่อว่าอะไรวะ
ๆแล้วกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
จะซื้ออะไร
คือเหมือน กูงงนะจริงๆแบบฮะจะซื้อต่อขายต่อบ้านเขียวบ้านเขียวคืออะไร อะไรคือบ้านเขียว
แล้วบ้านแล้วบ้านเขียวคืออะไรวะ
ฮะ <laughs> เอางงเลยจังหวะนี้
The hell กูเจอของดี ตั้งก่อนเลย เงี้ย
หาเปรมไม่เจอ
ถ้าเกิน10 นาทีก็หาไม่เจอละ
อีกประมาณ
เฮ้ยเปรมตกเปรมตก
เฮ้ยเป็นเฮ้ยจอก่อนจอก่อนจอก่อน
โชกุนจอดก่อน
อ่ะ
เป็นตกเป็นตก
เฮ้ยเดี๋ยวโช
อ่ะ
เดี๋ยวฟาร์มนี่ก็ได้ฟาร์มนี่ก็ได้มา
อ่ะ อ่ะ
จำได้ครับจำได้จำได้
อ่ะโอ้แม่งช่วยกู
เอ้ยเอ้ย
ช่วยกู
เอ้ยเอ้ยมึงมาจอดตรงนี้อ่ะนะ
ช่วยกู
เอ้ย เออมั่วเลย
รุ่นนี้หา5 บาทเนี่ย
กูขึ้นมา
ไอ้เหี้ย
ไม่คือมึงมาจอดตรงเมืองทำไมวะเนี่ย
กูปาโมโลตอฟไม่ทันไอ้เหี้ยกูเกือบจะเก็บเรียบได้แล้วพ่อมึงเถอะ
มึงไอ้เหี้ย พี่เบิ้มมา
เกือบกลับบ้านเก่าแล้ว
พี่เบิ้ม
กลับบ้านเก่าเลย
มึงพี่เบิ้ม
ยิ่งอยู่ไหนอ่ะ
มันเอาน้องไปแล้ว
เฮ้ยลงเฮ้ยลงไปทำไม ไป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  เปรมขึ้นมาเปรม
ไอ้เหี้ยกูตาย กูตายอยู่ในหมู่บ้านไอ้เหี้ยกูเน่า
เอ้ยเดี๋ยวกูไปช่วยไอ้กล้องก่อนโชกุนเบรกโชกุนเบรกโชกุนเบรก
เฮ้ยมึงหมาติดบั๊กมึงหมาติดบั๊กเร็ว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 
เอ้ย กูว่าเราตายแน่ๆเลยว่ะจังหวะเนี้ย
เร็วเร็วรีบไปเอากล้องมา
ว่าเราเน่าแน่เลย
โอเคกูตายพวกมึงก็สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้เหรอ
เอ้า โอ้
สู้อ่ะเป็นกำลังใจ
<laughs> ไอ้เชี่ย ไอ้ซอมบี้แม่งเป็นขโยงมาตามรถไฟไปอ่ะ ถ้าหมาป่านะซอมบี้โอเค เอาเปลมือเอาเปลมีสองไอดีอ่ะ Jesus แหละต้องตายกันหมดนะ ชกุลมึงยอมตายเลยก็ได้นะเออเดี๋ยวไปเริ่มเล่นใหม่ มึงแกแม่งหาเลยตายหมด
กูจะไม่ยอมตาย กูจะไม่ยอมตายเด็ดขาด เดี๋ยวกูจะชุบเปรมขึ้นมาใหม่นะ อ่ะ
กูด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> ตายหมดเลย เออเรียบร้อยเลยเรียบร้อย
กด replay กด replay กด replay
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าลืมเปม รอรอรอ รอมันขึ้นให้ replay
เรื่องที่สอนให้รู้ว่าต้องหัดดูคนจีนกินข้าวไปด้วยจะได้ใจเย็น
แล้วทำไมต้องดูคนจีนกินข้าววะไม่เข้าใจ
มึงอะใจเย็น เว้ย เว้ยเชื่อแบบ
มัน
มาเข้าละ
เมื่อ
กำลัง replay รอ
พูดถึงสตรีทฟู้ดจีนแล้วกูเห็นคลิปไอเนี่ยมึงเคยเห็นปะ คลิป
หืมทำไมอ่ะ
พี่จีนแกกินเหล็กไอ้อะเหล็กลาดเหล็กราดพริกไอ้อะ
ฮะ อ๋อแล้วก็รูดๆอ่ะนะไม่ได้กินจริงๆใช่ไหม
เออรูดๆนะไม่กินจริงนะเอาแบบทากูรู้ว่าจะกัดจริงนะแล้วก็เกือบแตะช้างดาวเลยอะ
อ๋อ
What the fuck เลยดู
<chuckles>
ไอ้เหี้ยมึงกินไม่ได้ไง
เหมือน เหมือนเอาหินไปนั่นน่ะ
วะ
เอาหินไปผัดอะ
เฮ้ยมึงตามคาร์บอยดิ มีปืนไหมแฮชแท็กกล้องน้องกล้องมีปืนไหมโอ้
เอ้ยเก็บศพเก็บศพคาร์บอย
เออของกู
ครับหมดว่ะโทษทีกูมัน
ของกู
ดู
อัจฉริยะ
เอ็กซ์บี
เฮ้ยเอาศพม้ามาด้วยไอ้เหี้ยเอาศพม้ามาด้วย
เก็บศพมาเก็บศพมามาด้วยไปเผาไปเผา
แม่งม้าตัวยังใหญ่แต่มึงดูมันให้
เอาไปเอาไปเผาไปเผา
ม้าตัวยังใหญ่แต่มึงดูมันให้เชื้อเพลิง
ได้ <chuckles>
แทบไม่ให้เลย จองกิงกูทาโยคาโย
เฮ้ยกล้องมึงทำตัวเร็วเหรอไอ้เหี้ย
ใครเป็นฟ้า
อ๋อไปโยนมาแล้วครับ
โอ้ยเชี่ยกูเจอกล้องว่ะ <laughs> เจอกล้อง <laughs> เออกูก็เจอ
กล้องกูเจอกล้องว่ะ <chuckles>
<laughs> กูเจอกล้องที่มีกล้องยืนอยู่ข้างๆอยู่นะ
ไอ้เหี้ย
กล้องมึงดูกล้องเดี๋ยวกล้องมึงดูเดี๋ยวดูกล้องเดี๋ยว
ไอ้ดำ
กล้องกล้องไอ้กล้องดูกล้องเลย
อ่ะไปต่อไปต่อไปต่อ
หลังอยู่หลังหมู่บ้านนู่นเลย
เอ้ยคาร์บอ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 ยข้างหลัง
ปล่อยแม่งไป
เอ้ยปล่อย
อะไรเป็นเงินกูเก็บหมดอะตอนนี้ อุ้ยอุ้ยกูเจอของที่แบบจะใช้เปิดเซฟได้แบบง่ายๆละ
อะไรอะ
ทีนทีเฮีย
ระเบิดเหรอ อ๋อโอเค
เออ แม่งซอมบี้แม่งนั่งทับอยู่เนี่ยแม่งซ่อนของเนี่ยอะไรอ่ะของผิดกฎหมายอ่ะ
ซอมบี้หมกของนะ
แม่งโคตรหมกอ่ะ
เข้าป้อมไปเลยนะ
มึงมีถึง 20อยู่คนเดียวเฮียพ่อ
มึง มึงเจมึงกูบอกมึงกดแท็บแล้วไปดูชื่อกูมีกี่บาท
<laughs> มี1 บาท เอ้ย ทำไมเป็นคนจนๆอย่างนี้วะไม่เข้าใจกูก็จนนี่มีอยู่0 บาท
ชิบหาย
เอ้ยเป็นลูกจะจุดระเบิดทำไม แล้วกูตายแล้วกูเกิดไม่ได้อะเอา
เอา
ไอ้งัวเอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่มีใครมี bandage ด้วย
มึงเก็บศพกูไป
เอา เว้ย
มี bandage มาดิ
ไอ้เหี้ยเรื่องมัน
เออไอโชกุนมีโชกุนมีโชกุนมี
ไอ้เหี้ยมึงกูบอกเลยว่าไอ้สัตว์กูตอนแรกในถุงกูลืมไปว่ามีทีนทีอยู่ในถุงกูอ่ะกูตอนแรกกูจะซอมบี้มายัดไฟใช่ไหม
พระเจ้าจอร์จ
ทิ้งไปทิ้งมาแม่งมีเสียงขึ้นมาเชี่ยโอ้โห โอ้ my god เลยอะตุ้มเลยเจมส์เลยมาไม่ไกลปุ๋ยอะ
ก้องมึงจะเอากระสุนกูไปไหนก้องกระสุนกูเฮ้ย
กู
มึงจะเอากระสุนกูไปเหรอ
ไม่เจ็บไม่โจรปล้นใจจัดนะ กระสุนเพื่อนอร่อยมาก
แฮชแท็กกระสุนเพื่ออร่อยมาก
พอป่ะ แวะบ้านว่าแวะเลยกินน้ำแป๊บนึง เมื่ออะไรเผาบ้าง
ก็ของได้จากบ้านเมื่อกี้ที่เป็นพวกไม้อะ
โอเค
เฮ้ยมึงล็อกฐานยังเนี่ย
ไป ฐานก็เอาไว้นี่แหละ
เอาไปแล้ว
เหี้ยฐานตกนี่มึงฮาเนี่ย ฮา
<laughs> ต้อง
กูแม่ง
ลงไปเก็บ
กูแม่งไอ้เหี้ยฮาขี้แตกเลย เฮ้ยมึงเจอคาร์บอยหยุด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 ยิงดิ
อืมแวะเปล่าข้างหน้า เอ้ยเอ้ยยิงเข้าไป
เอาเรื่องมันมาอยู่ในตรงใกล้ๆน่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง เออกูตายกูตายไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งแบบ
ไก่
หน้า
ว่า
เออ
bro อ่ะมึงฆ่ามันได้ปะน่ะเดี๋ยวตายหมด
กูยังไม่ตายฮะ ไอ้แช่ง
ไอ้เหี้ยกล้องถ่ายรูปมันบังกูอ่ะไอ้เหี้ย
เออกูล่วง กูล่วงอ่ะ
กล้องถ่ายรูปมันบังกูกูยิงคาร์บอยไม่โดน
โอ้ damn damn
กูมาช่วยพวกมึงแล้ว
<laughs> เออ
เก็บหมดละ
<laughs> ช่วยกูที help please help
ทำไมต้องไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมตอนที่รถไฟกล้องมันเดินเมื่อกี้กูเห็นเสียงหัวไอ้เจแบบดังปุ๊ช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 เลยอะ แล้วมันก็ร่วงเลยอะ
เอ้ยทำไมต้องกูอ่ะ
เอามานี่กูจะชุบมัน
แต่อะไรก็กูนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเฮ้ยกูออกแบบโอ้ย
เอา
ไอ้เชี่ย
เอา
เอ้า เอ้ยออกใหม่เลยจังหวะนี้ล่ะ
โอ้ยเหี้ย
ต้องมึงออกมาเลย
พี่ชาย
เอ้ยหรือกูจะ retry เอ้ย retry มันก็ไม่ได้
อื้อ อื้อ
โอ้ย
กระเด็นไปอยู่ตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ทำตัว
ก็ขอแก้ไขอีกครั้งนะว่าเรื่องผมนั้นมันติดบั๊กแล้วมันก็ปลิวจากแมปเลย เพราะฉะนั้นผมน่าจะได้เริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ขออภัยด้วยนะครับ นะ
ก็ยากยากจริง กูเพิ่งเคยเจอครั้งเดียว ไม่คิดว่าระหว่างกูเก็บทองไปขายกับมึงขายทองแล้วกูเก็บตังค์อันไหนจะเร็วกันวะ
เออไอโชกุนได้ตังค์แล้ว
ไอ้เชี่ยแม่งเร็ว เอ้ยที่นี่แม่งเร็ว กูอยู่ในนี้แหละไม่ออกไปหรอกออกไปก็โดนยิงอ่ะเฮ้ยรออยู่คุณก่อนเฮ้ยกล้อง
ไม่ กูยังไม่อยากโดนยิงเลย มันติดรถมึงอ่ะ
มันไม่ได้หรอ
มันชนไม่โดน เฮ้ยระวังโดนยิงหัว
อ้าว <laughs>
มาดิ กูเก็บหมดละ
ใครไม่กลายเป็น
อ้าวตายหมดแล้วตายหมดแล้วเออ
ใครใครไม่กลายเป็นปุ๋ยวะนาย
กูไม่กลายเป็นปุ๋ยเหี้ยแม่งยิงกูเยอะเกินตอนกูเดินเดินงูออกไปปาโมโลตอฟอัดหน้าแม่งเหี้ย
แล้วปลาแล้วโมโลตอฟใครเมื่อกี้ตุ่มเสร็จปุ๊บไอ้กล้องแม่งกลายเป็นปุ๋ยเลย
จังหวะนี้ล่ะ ของกล้องของกล้องเดี๋ยวกูไอ้กล้องมา mark ไว้หน้ารถ
ของกูของ
เอามานี้เอ้ยมึงไปไหน
ไอ
กูมี
โชกุนมันมีที่ชุบ <laughs> พ่อมึง
อ๋อโทษ อ่ะไปใครขับกูขับอ๋อไอ้โชกุนขับ เอ้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยวกูตกเดี๋ยวกูโชกุนโชกุนโชกุน
นึงแป๊บนึง
เอ้ยกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูบักเอ้ย
ดี
what เอ้ยคืออะไรล่ะ
ไอ้กล้องไม้นี่มันเอาออกไม่ได้เหรอ อ๋อ
แบบมึงมาทิ้งของตอนรถเคลื่อนอะกูแบบปลิวออกนอกโลกไปเลย
นี่
โอ้ฟักหมาป่า
อะไรพี่
มา กูจะซิ่งแบบไม่รอเลยแล้วนะ
ไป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 
หมาอาย
ไม่มีปืนว่ะ ถ้ามีปืนนะหวานไปละ
หมา หมอน่ะมันจะได้ bandage สองอัน น้ำยาสองอัน แล้วก็ passive skill ของมันคืออะไรกูก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะ
น่าอันนี้น่าจะให้ไอ้วุฒิไปซื้อ
passive skill มันคือเสียสละเลือดครึ่งหนึ่งสามารถชุบเพื่อนได้โดยไม่ต้องมี bandage
พอ
เชื่อนี่มันเหรอนางฟ้าชัดๆเลย
เชี่ยโคตรโกง <laughs> สายซับที่แท้ทรูอะ
เดี๋ยวอะไรอ่ะทุกคนหมาป่าตายเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่เหรอ กูเห็นหมาป่าลอยตรงนู้นอ่ะ
เออ น่าจะตายว่ะแต่ว่าช่างมันเถอะเราเลยมาไกลแล้ว
เอา ช่างเถอะอ๋อกูตกรถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมึงจะกระโดดทำไมเฮ้ย
กูตกรถ
พอมึง
รีบมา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 เฮ้ย
วิ่งมาไม่ต้องวิ่งวนกลับไปสู้สิวะ
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาไอ้กล้องมี molotov อยู่ เดี๋ยวกูรอโอเคเดี๋ยวกูเกิดละ
อ่า
เออเกิดละเกิดละ อ้าวไอ้กล้องตัวต่อไป
เออ เช้าสดใสอ่ะ
<laughs> ช้างตัวไหน โอเคเดี๋ยวกูไปรอในเมืองนะ
ตื่นมาพบ เออ ตื่นมาได้พบว่า
ไป ลองเช็คเน็ตไปว่ามีเหลือ
ตื่นมาได้พบว่าเพื่อนของกูนั้นตายหากันเกือบเฮ้ยคาร์บอยกู เงินซื้อยากูอ่ะ
อะไร
มีไม่มีศพคาร์บอยที่มีแต่ศพซอมบี้พ่อมึง
กูเอาโซคาวาโชกุนมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
เยื่อเงินค่าซื้อยากู มึงเอาศพคาร์บอยไปเผา
อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูติดใต้รถไฟ
ไอ้คุณ ปืนอะไม่รู้ทำไมอะแต่กูเล่นทั้งสองปืนเลยกูสับกันอะแบบ
กูแบบว่า
อัน
เล่นลูกซองก็คือตั้งแต่เล่นเกมนี้ครั้งแรกก็คือเล่นเกมครั้งนี้แรกใช้ปืนพกต่อมาใช้ลูกซองปุ๊บใช่ไหมกูก็ติดยาวเลยอ่ะ มึงว่าตอนนี้เราจะไปถึง80,000ไหม
ไม่แน่อาจจะถึง เข้าไหมเข้าไปไหม
ไม่ไม่เข้า
ก็เดี๋ยวกูล่อให้
มึงยิงได้เหรอ
ไม่ ไม่มี Molotov อะ
อ่ะงั้นไปเถอะไอ้กล้องมีโทรศัพท์ ตี
ข้างหน้ามีฟาร์มอะ
จะล่าไหม
แคมป์แคมป์ตีแวมไพร์
ฝั่งซ้ายมีฟาร์ม
ฝั่งซ้ายเหรอ
ไปปะล่ะ
ไปปะล่ะ
ไปก็ต้องไปด้วยกันหมดนะ
ไป
เออเดี๋ยวกูเป็นไฟเดี๋ยวกูถือ
มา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 
lantern ให้
เอา lantern มา
มันพามันขี้กากกันแล้วเนี่ย เราแค่ร่วมมือกันตี
ก็ ถ้าหมาป่ามามันก็เตรียมเพ่งอะมาละมาละช่วยกล้องมาช่วยกล้อง
ก็ช่วยกันตีไอ้อ้วน
ลุมกระทืบแวมไพร์
ลุมกระทืบแวมไพร์อ่ะ
เฮ้ยจานทองไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยมีม้าด้วยมึง ม้าสองตัวกับลวดหนามอันนึง ดีจัด
ม้าขาวเลย
มาเลย
เฮ้ยกูอยู่หน้ารถไฟอะ ไปเต็มกำลังเลย
อะไรอะ เอาไปเดี๋ยว
Let's go
คืนนี้แวะอยู่นี่ก่อนเพื่อความปลอดภัยของมนุษยชาติเนี่ย
โอเคเซอร์
กูขอให้คืนต่อไปเป็นคืนหมาป่า
<laughs> แล้วมันก็แคมป์มาใหม่เนี่ย ซอมบี้มันเคลี้ยงได้ไหม
อ๋อ ไม่รู้ดิ ลองดู โอเคได้เวลาจัดยาละ
เอ๊ะมีการเก็บสถิติด้วย
เอายามาจัดอยู่กับที่มึงดูดิทั้งเมืองนี่กูรู้ยาได้เท่าเนี้ย
ยาไอ้เชี่ยยาเยอะจังวะ
มึงดูดิกล้อง
โชกุนพ่อค้ายารายใหญ่
เห็นว่า โชกุนพ่อค้ายารายใหญ่
<laughs> รถติดแบบ มันภาพยังไงวะ แต่แนวภาพไม่ออกแล้วทำไมกูอันฟีดไม่ได้วะ โอเคได้แล้ว
ไปกูเป็นคนขับ
โอ้ยเฮียแค่มันวางเก้าอี้ไว้อย่างนี้แล้วนะ
พร้อมยัง
แป๊บแป๊บแป๊บเห็นเก้าอี้บนหัวปะน่ะ
มึงก็นั่งข้างบนดิ
ก็ปล่อยมันไป
ปล่อยมันไป
อ่าโอเคไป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 
โอเค
เอามันไม่ได้ล็อกดีกว่ามึงมันไปแล้ว
เออปล่อยมันไว้งั้นเถอะ คืนนี้
งั้นงั้น
ซอมบี้
คืน
งั้นงั้น
โง่
นี้เป็นอะไรวะ
งั้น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 
ซอมบี้เหรอโอเคไม่มีพระจันทร์ก็ซอมบี้เหรอ
ซอมบี้โง่เออ
เรากำลังจะเข้าเมืองในอีก5,000 เมตร
เอ้ยกูล่วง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 พวกมึงกูล่วงกูล่วง
อ๋อ เกมร่วงโชกุนโชกุนเกมร่วง
เอาคุณดูนะคน
เอ้ย อะไรวะอ๋อซอมบี้
กูต้องไปช่วยไหมเนี่ยเฮีย
โอ้ยซอมบี้ข้างหลังมึงอะ เฮ้ยไอ้กล้องแย่ละ
ไม่เอาอะไรวะ
กูรู้แล้วกูลืมอะไรกูลืมอะไรไว้หมู่บ้านเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยกล้อง
I'm gonna
กูลืมตะเกียง
อ๋อกูเก็บมาด้วยอยู่
die bro.
กูลืมตะเกียงไว้บ้านเลยนะหมู่บ้านนู่นอ่ะ
เก็บมาด้วยอยู่ไม่ต้อง กูเก็บ ไว้ด้วยอยู่
ตะเกียงอยู่ไหนอะอยู่ข้างหน้าวะ กูโดนอะไรตีวะ เฮ้ยเฮฟอ้าวเรียบร้อยเลยอะไรวะกดฮิวแล้วไม่มีฮิวให้ พวกมึงสั่งฮิวให้หน่อยดิ
กูกำลังหิว
ฮิวตูดมึงอะอื้ออื้อฮิวตูดมึง
โอ้
อื้อ
เฮ้ยเฮ้ย what
ฮิวตูดมึงอะ
มึงจะมาตายซอมบี้ง่อยๆ
อื้อ
เฮ้ยพี่อย่าเข้ามาเรือนพี่
ไม่ได้นะ
ฮิวตูด
กระสุนกูเหลืออยู่4 นัดเลยเพื่อน
โอ้กูแตก
โอ้ย แล้วของหายไปไหนหมดวะเนี่ย
มาชุบกู ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยโชกุน
เฮ้ยเฮ้ยกูจะตาย
ไปนั่งไปนั่งไปนั่งเดี๋ยวช่วย
กูจะตาย เฮ้ย มึงเออ
แตก
เฮ้ยกูไม่มีปืนไอ้เชี่ย
เอา
นัว
เอาแล้วมึงลงมา
นัว
แล้ว
ทำไม
จัดนัวจัด
เรามาตายกันโง่ๆอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ย
แล้วเรามา
นัวจัดนัวจัดไอ้นัวงู
แล้วมาตามกันโง่ๆอย่างเงี้ยนะ
ไอ้
กูตายก็โคตรโง่เลยเนี่ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย
กูบอกมึงแล้วเจมส์ว่าให้หัดนั่งเก้าอี้หน่อย
เอ้ยกูขอโทษ
เออคือ
ไอ้
I'm so sorry เลยล่ะ
อ้วน
EP นี้มาถึงได้ 35,000แม่ขอจบ EP เพียงแค่นี้
เอ้ ย
EP หน้ามาเอาใหม่นะ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่บังเอิญเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ คลิปของเราก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ช่วงท้ายของคลิปอาจจะน่าเบื่อไปหน่อยนะ แต่ก็ขอให้มีความสุขกับการดูนะครับ แล้วเราจะมาต่อ EP หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ไปเลยนะ